ครับตอนนี้ผมมาถึงที่ บ่อ ชะอมนะครับก็ถึงที่จอดรถ แต่ว่า นัดกันไว้ 7:30 นะครับกับทีม ภาคีวิหกวันนี้เจมส์นะครับ เจมส์กับครีม จะมาสมทบด้วยนะครับแล้วก็ที่สุชาแจ้งมาก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา3 คนก็รวมวันนี้6 คนเต็มบ่อพอดีนะครับ มาลุ้นนกโกโรโกโสนะครับก่อนหน้านี้2 วันที่แล้ว ก็นกออกนะครับมีคนถ่ายรูปได้ ก็เป็นโอกาสดีนะครับวันนี้ จะได้ปลามาเก็บ อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3สำหรับตัวผมนะครับ ก็คงจะไม่แห้วเหมือน ทุกครั้งนะครับมาแล้วครับสมาชิกเรา
สวัสดีครับ เจมส์ครับผม
ลูกขี้ไปไหน
เจมส์ครับ <laughs>
มาแล้วครับ2 คนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเลยนะ
ครับผม ได้แน่ๆครับวันนี้
ใช่แน่อาติไม่มาไง
<laughs>
ถ้าอาติมาอาจจะแห้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นไปรอที่บ่อเลย วันนี้เราพาทุกท่านมาที่ บ่อชะอมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ วันนี้นายบักษา มาพร้อมกับ เจมส์ และครีม เพื่อนในกลุ่มภาคีวิหก มาที่นี่เป้าหมายเดียวก็คือ ต้องการเจอกับนกโกโรโกโส ซึ่ง พลาดมาแล้ว2 ครั้งก่อนหน้านี้ วันนี้เดินทางมาถึงแต่เช้า ประมาณ 7 โมงเช้า เราเดินทางขึ้นไปที่บ่อ ระยะทางประมาณ200 เมตรกว่า แต่ทางค่อนข้างชัน วันนี้นอกจากเรา3 คนแล้ว พี่สุชาติ ผู้ดูแลบ่อแจ้งว่า มีเพื่อนสายนกอีก3 คน มาสมทบในบ่อ รวมทั้งหมด6 คน พอดีกับบ่อที่บรรจุได้6 คนพอดี 7:30 บรรยากาศ ภายในบริเวณบ่อน้ำนก ตอนเช้า เวลาขณะนี้ประมาณ 7 โมงเช้า ทุกอย่างยังคงเงียบสงบ วันนี้ทุกคน ที่มาที่นี่ ล้วนแล้วแต่ มีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือต้องการ เจอกับนก ที่หายาก นั่นก็คือนก โกโรโกโส ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Coral Billed Ground Cuckoo นะครับ บรรยากาศตอนเช้า เราเจอกับ นกตัวแรกก็คือนกเอี้ยงถ้ำ บินวนอยู่รอบๆแต่ไม่เข้าใกล้นะครับ ตอนนี้แสง ก็ยังคง น้อย เพราะว่ายังเช้าอยู่ เวลาผ่านไป แสงเริ่ม มากขึ้น นกเขนน้อยไซบีเรีย ตัวผู้ ก็ออกมา มันออกมายืนบน ขอนไม้ริมบ่อ เพื่อรอที่จะ ลงอาบน้ำแต่เช้า นกเขนน้อยไซบีเรีย จัดเป็นนกอพยพนะครับช่วงนี้ เป็นช่วง ที่นกอพยพจะอพยพกลับ มันลงอาบน้ำแต่เช้า ก่อนใครนะครับ แสงแดดวันนี้ ดีมาก อากาศก็ร้อน ได้ที่ ไม่มีทีท่าว่าวันนี้จะมีฝน ดูเหมือนว่า อากาศจะเป็นใจให้กับพวกเรา ด้วย อากาศที่ร้อนจัดวันนี้ นกบังรอกใหญ่2ตัว ได้มาพร้อมกันแล้วก็ ลงเล่นน้ำกินน้ำอยู่ที่บ่อ อยู่ครู่ใหญ่ โดยปกติแล้ว นกบังรอกใหญ่ ถ้าเราไม่ มานั่งในบางไพรจะ ไม่มีโอกาสเห็นมันแบบโล่งๆ ส่วนใหญ่แล้วมันจะหลบ อยู่ตามพุ่มไม้ ถ้าถ่ายภาพมันก็คงยากมากนะ แต่อยู่ในบ่อมีบางไพรทำให้เราสามารถที่ จะถ่ายภาพมัน ได้ง่ายกว่าเดิม เวลาในขณะนี้ล่วงเลยมาถึงช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว อากาศก็ยังคงร้อน แต่ยังไร้วี่แววของนกโกโรโกโส ที่จะมาปรากฏตัวที่บ่อให้พวกเราเห็น จวบจนเวลา 5 โมงเย็น พวกเราก็ยอมแพ้กับการรอคอยในวันนี้ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามนกชนิดนี้แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไงก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง